มีบางคนภาวนาจนมือตายก็บ่เกิดจักอย่างแห่งทุกข์ตืมสินะ
ครับ
คนลางคนนั่งไห้กากเด้อผัวตายเมียเสียไห้เลยห้องกากเลย คนลางคนฮอดวงเขียนโอ้คุณขึ้นนี่หลายแต่ว่า อันนั้นบ่ต้องบ่ต้องไปห่วงอยากสบายก็เลือกเอา เขาบ่ต้องไปห่วงว่าภูมินี้ตรงนี้เราตั้งใจเราเจตนาเราดีอันนี้อาจารย์บอกว่าแต่ว่าถ้าเราว่าเราต้องการช่วยเหลือคนอื่นไหม
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่สำคัญ คำว่าเจตนาช่วยเหลือเป็นเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ แล้วของเจ้าของช่วยเหลือจึงคือเราผ่านไปแล้ว
ครับ
คำว่าเราต้องการช่วยเหลือผู้อื่นคือคำว่าช่วยเหลือตัวเองมันผ่านไปแล้วมันข้ามไปแล้วมันเลยแล้ว
ครับ
มันสุดจะเข้าสู่แดนอริยะอันยิ่งใหญ่แล้ว ก็เรียกว่าสละแล้วซึ่งตนแต่เพื่อส่วนรวมจังซี่นะ ก็เรียกว่าเลยการให้ทานแล้ว
จริงๆครับ
มันจะเป็นศีลแล้วตอนนั้นจากทานก็เป็นศีลศีลแล้วก็เป็นภาวนามันสิไปใสรอด มันก็เลยพระอินทร์ถึงตัวบัดนี่เลยพระอินทร์ก็ไปเป็นพรหมมันเป็นพรหมแล้วมันไปใส่หัวมันก็เป็นอริยเจ้าเนาะที่ไปนะแม่นบ่ วันนี้ถ้าเฮามันย่างจังซี่บ่ โอ้ย ขึ้นไปสูงเราสิโตลงมาอย่างอาจารย์ว่าอย่าถอยแหม
ครับ
ต้องย่างไปทางหน้ามั่นใจบัดนี้ซุมจังซี่ ลูกศิษย์ลูกหาจังซี่ญาติโยมทั้งหลายก็เป็นพี่เป็นน้องเฮาถ้าเราเจ้าขึ้นไปบนข้างบนแล้วเราจะลงมาแล้วเขาจะอาศัยใคร เข้าใจบ่ตอนนี้เขาอาศัยชัยยาแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งได้ฉะนั้นแล้วอาจารย์ว่าของอาจารย์ไม่มีปัญหาบ่ต้องเครียดหลายก็ได้ช่องเฮาแม่นบ่ล่ะจังซี่บ่ฮู้จักกันถามเบิ่งได้ เพราะว่า อ่าบ่ได้ไปวัดนางสิริพรโดนแล้วเด้อบ่แม่นเป็นสิบปีอันอีเกิ้งเด้งเด้อคือจังเราเว้าให้ฟังล่ะ ผู้ใดน่ะไปมาเบิ่งโซเฟอร์ไปเอิ้นเรามามันเราเฮ็ดจังได๋ถ่ายออก YouTube พันนะว่า ก็ดีโตนเนาะไปเอิ้นมานี่เอิ้นมาก็ได้เลยโอเคเด้อน่ะเราทุกช่องน่าสิขอบคุณเพิ่นนี่ แม่นบ่ขอบคุณเด้อ
แม่นครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับครับผม
เออ บัดนี้บัดนี้ซะละไอ้กล้าเด้อ ผู้อันนี้ฝากไว้ในเด้อนี่ผู้นึงน่ะกับเพิ่นผู้นั้นเด้อ
ครับผม ครับ
เอาเป็นทีมงานเดียวกันมีปัญหาหยังปรึกษาอาจารย์เพราะอะไรเพราะหนึ่งนั่นน่ะ
ครับ
ปรึกษาอาจารย์ให้คำปรึกษาหนึ่งทักษะในการพูดการออกการเก็บรายละเอียด
ครับ ครับผม
อันหนึ่งเพิ่นผ่านแล้วเด้อ
ครับ
ฝันกับผ่าน ผลก็เริ่มสิผ่านแล้วแต่ว่าการอ่านประวัติอาจารย์เขาเรียกว่าศัพท์ประสาทเลือดต้องไม่บ่เป็นหยัง ต้องติวไหมวันนี้ผู้นี้ก็ยังผู้ไม่กล้าซอยในเด้อ
ครับผม
รวมช่องต่อๆไปก็คือทุกช่องมอบให้ชัยยา
ครับ ครับผม
ต่อไปสิสิสิบ่ต้องคอยทายอาจารย์หรอกคือทายสถานที่แล้วก็บรรยายไปให้ชัยยาเป็นเอาอาจารย์ดังเรื่องนี้อาจารย์สั่งให้ชัยยาเป็นพระเอกอาจารย์ผู้กำกับ
ครับผม
ว่าสมันแล้วซะ
ครับ
เอาเฮาก็เป็นมือกล้องมือกล้องต้องมีหน้าที่กับพระเอกกับนางเอกจะลุยเลยสินะ <laughs> ก็ใจว่ามีสำนั่นเดี๋ยวภูมิตัวอาจารย์จัดการไปสัมภาษณ์กันพาไปเบิ่งสถานที่ตรงนี้เกิดนิมิตขึ้นมายังไงให้อธิบายไปตัว
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ครับ
ไปย่างเลยบุกเลย
เออขออนุญาตอาจารย์นะครับผม
ไปไปเออ
ครับผม
ครับผม
รับรองว่ามันได้เงินแล้วไปมื้อนี้ได้เงินแล้ว
ได้เงินมาจน
ผู้ใดผู้ ผู้ใดกำน้อยก็ได้น้อยละ
รถยางหัวเลยเพราะว่าเอามาหลายเต็มรถ
เด้อ
ว่าไงครับ
สาธุเด้อความสุขความ เจริญ
หลายรอบแล้ว
ดูดีรวย
<laughs> ครับ
แต่ระยะเด้
ดีครับ
เอาเอาอย่างนี้เด้อกับผ้าพญางรอเบิ่งกับอธิบายไปเนาะตามที่นิมิตตามที่เฮาเข้าใจนั่นล่ะ แต่ก็เจตนาเฮาจังซี่นะเข้าใจว่าที่อาจารย์ว่าคือเป็นเจตนาบั้นปลายในส่วนที่เหลือจากนั้น เมื่อสิอยู่กับที่ก็สิขึ้นไปทางหน้าก็เลยแต่เฮาบ่เสียสบายสบายหมด ผู้ใดซื้อสี่ศูนย์เสียใจเด้ออ่าน
ซื้อสี่ศูนย์อันมาติ
<laughs> นั่นนั่นนั่น
อันบ่
มาแล้วเด้
สี่ศูนย์อันถ้าไผบ่ได้ซื้อสี่ศูนย์อันเท่านั้น เฝ้าหานะครับเฝ้าหาหยิบจับเอาเด้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ฮัลโหลฮัลโหล
นะครับ
อยู่ไส
ครับรีบจับรีบดึงมาเด้อนะครับสี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์มันว่า
รีบจับรีบดึง
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เด้อพระอาจารย์สงวนครับแม่นนะครับผมจะบอกไงนะครับ
ศูนย์สี่
ท่านผู้ชมต้องคอยจับตาเบิ้งนะครับพระอาจารย์ผู้นี้นะครับอาจารย์พระอาจารย์เทยาก็บ่ อาจารย์เทยาก็บ่ไปติดตามหอยตามดอกครับ ครับหลายรอบแล้วครับ
อันนี้ก็คือคือจั่งพระอาจารย์ว่าคือมันสิเป็นหม้องที่เรา อั่น ไว้พักผ่อนไว้ปฏิบัติของเราครับก็คิดว่าจะสร้างแค่ครูบาอาจารย์ไว้แล้วก็พญานาคที่อะนะ
เด้อมากราบมาไหว้มาพักผ่อนเนาะ
แม่นครับ
ญาติโยมมา
แม่นเพราะว่าเราเราแม่น
มาทางไกลทางใกล้ก็มากราบมาไหว้
แม่นครับผม ครับ
การคือกันเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าก็คิดเจตนารมณ์อยากสร้างว่าซั้นครับผม ครับเพราะว่าเวลา อั่น อ่า เวลา เอฟ ซี อิหยังมาจั่งซี้เราก็สามารถรับแขกได้ แล้วก็เอฟซี
ก็ดีคือกันครับ
แม่น แต่ส่วนมากก็จะได้มาแค่ <laughs> ช่วงวันหยุดก็คือมาดูแลพ่อแม่จั่งซี้ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ครับก็ได้มา
อืม
อันนี้ก็ฝากไว้
ครับผม
<laughs> ฝากไว้ก็สิเป็นภูมิจั่งซี้แหละครับตามที่พาไปเบิ่งนี่แหละ
อืม
พาไปเบิ่งอันนี้ก็ถม ถมเพิ่งแล้วเมื่อวานนี่นะครับ อันนี้คือถมถมเพิ่งแล้วเมื่อวานนี่เกือบพันรถเก้าพันเก้าเก้าเก้าร้อยเก้าร้อยกว่ารถนะครับ อันนี้ก็
เก้าพันเก้าร้อยกว่า
แม่น รถละสองร้อย รถละสองร้อยไม่รวมค่าปรับ ไม่รวมค่าปรับดินนะ ค่าปรับดิน ค่าปรับดินนี่เป็นของพี่ชายเพิ่นก็อ่าสร้างซอยน้องเพิ่นก็เอานำรถละยี่สิบห้าบาทนะครับ
รถเกตแม่นบ่ค่ะ
แม่น
รถมาเกตมาปราบเนาะ
ครับ
ยังลงน้ำลงไฟอีกเนาะหลายอย่างตัวสีแล้วครับ
แม่นครับอันนี้มันมีมันมีบ่อน้ำมันอยู่นะครับ
ครับก็ได้
อืม
บ่อน้ำมันจะอยู่ตรงนี้
ก่อสร้างขึ้นนะอ๋อ
นี่เด้อเป็น
ศูนย์สี่
ครับ ตัวนี้แหละครับ
บ่ต้องเอาหลายหรอก
บ่ต้อง
เจ็ดสอง
บ่บ่ต้องบอกหลาย
อาจารย์แล้วเราว่า
ฮะ
อันเดี๋ยวนี้นี่ผู้ใดสิซื้อนี่
เฮ้ยนี่เพิ่นใส่รถอีกตั้งสามร้อยล้านเนาะมันก็หนักตีตัวหมู่ที่ยางรถอ่ะ
เต็มแล้วเด้อว่าซั่น
อืม
ไม่อย่าเต็มไว้เลยเถอะให้ซื้อได้นำแหน่
เก่าอยู่แล้วครับ
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้คือเป็นบ่อน้ำเก่าแต่ที่ว่า
ค่ะ หยิบไว้เด้อค่ะเด้อ
แต่ที่เฮ็ดแท่นเฮ็ดหยังขึ้นจั่งซี้นะครับแม่นเฮ็ด
นี่ ตรงนี้ครับตัวเบิกทรัพย์
เพราะว่าน้ำน้ำหม้องนี้มันมันสะอาดใช้ได้อยู่ครับ
จับรถขยะ
ใช้ได้
อันนี้จอไว้ใหม่ๆเหรอแต่เก่าค่ะ
แต่เก่าแหละครับแต่เก่าแล้วครับ
แต่เก่านะคะ
แต่กี้ ประมาณสูง สูงเท่าประมาณคนนี่ครับเหลือส่ำนี้ละ
อ๋อที่มันเลิกแม่นบ่ค่ะ
อยู่
น้ำขึ้นมาแล้วเหลือหน่อย
ค่ะ
สูงส่ำประมาณคนยืนนี่แหละครับ ก็เหลือแค่นี้แหละ
มาสูงเติบเนาะ
แม่นครับ
ดินหลายร้อย
แม่น
อันนี้ก็
ครับ
อาจารย์เราก็วางแผนไว้
แม่นครับเพราะว่าเวลาอั่นเรามาเราก็
ครับ
แต่ต้นไม้ก็คล้ายๆเป็นดอนเนาะอยู่นี่
สิได้พักผ่อนแล้วก็เป็นส่วนตัวจั่งซี้นะครับ
ครับ
มีแต่ต้นไม้ใหญ่ ครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่เป็น
แม่นครับมีแต่ต้นไม้
คล้ายๆเป็นดอนเก่า
ครับ อันนี้มีแต่ มีแต่ต้น เพราะว่าเราก็อธิษฐานไว้จั่งซี้นะครับ มันมีแต่ต้น ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ต้นซาดต้นไอ้ อ่าหลายๆนะครับเราก็ ไม้ไม้ดู่ไม้หยังจั่งซี้นะครับ
ไม่ดูไม่โบ
แม่นครับ ตอนที่ยังบ่บุกเบิกมันสิเป็นจั่งซั้นเลย เป็นรกรกจั่งซั้นเลย เป็นรกอย่างนั้นเลย เป็นป่ารกอย่างนั้นเลยครับ สมัยอันนี้พวกต้นไม้พวกหมู่นี้นะครับ ต้นไม้อันที่ข้างหน้านี้ คือก่อนหน้านี้น่ะคือถมก่อนตั้งแต่ตัวเองเป็นครูแล้ว ก็คือถมแล้วก็เอาต้นเอาต้นมะม่วงต้นอะไรมาลงมาลงไว้ข้างหน้า ครับเอาต้นมะม่วงต้นหยังมาลงข้างหน้า พอเวลามาเราก็สิได้พักผ่อนสบาย แบบมักมักแบบจั่งซี้แบบ บ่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 วุ่นวาย
ค่ะ
บ้านไม่ต้องไปติดใครจั่งซี้อยู่แบบสบายแม่นครับ แม่นครับ สงบดีครับ เวลาแขกเข้ามาหรือ เอฟ ซี มาจั่งซี้ก็สำบายครับ ก็จะสำบาย
ก็สิ เตรียมสถานที่รองรับได้เนาะค่ะ
แม่นครับเตรียมสถาน
เอฟซีมาเยี่ยมมายามอาจารย์เพิ่น
แม่นครับ แม่น ถ้าบ่
มาปฏิบัติธรรมเนาะ
ถ้าบ่ ถ้าบ่ได้ขึ้นไปพู้น ขึ้นไปวัดเทพนิมิตก็คือมาลงมาอยู่พี้จั่งซี้นะครับ ก็จะมีแค่จั่งซี้ ตอนนี้ก็อยู่วัดเทพนิมิตเพิ่นกำลังก่อสร้าง ตอนนี้ก็ถมแล้วก็ ก็เลย รอให้ดินมัน แน่น รอให้มัน พอฝนหลังจากนี้อีกสามวันคือฝนจะฝนจะมาแล้ว คือเราขอไว้ฝนไม่มีเลยตั้งแต่ทำมา ไม่มีฝนเลย มาก็บ่บ่เล็กๆน้อยๆครับ คือเราขอไว้อธิษฐานขอขอขอไว้ คันซั้นลูกลูกเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ ถ้าฝนมาผ่าลูกสิบ่แล้ว ก็อธิษฐานขอจิต ขอบารมีเพิ่นไว้ ก็บ่มีฝนจักเม็ดครับ บ่ทันได้มีฝนมาจักเม็ด
อืม
ครับ เพิ่นก็ยังแปลกใจ ก็ให้พี่สาวเพิ่นเป็นคนดำเนินงานให้ เพิ่นดำเนินงานให้ ก็วันที่สิบห้า
ครับ
ก็จั่งสิปล่อยครับ เพราะว่าบ่ทันอยากให้มันดังนะครับ วันที่สิบห้า
ค่ะวันที่สิบห้า
ที่สิบห้า
ส่วน
แต่ว่าอาจารย์มีไว้ในใจแล้วมันว่าค่ะ
แม่นส่วน แม่น
มีแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ทันได้
สถานที่
ปล่อย
อ๋อ
สถานที่ครับวันที่สิบห้า
อ่าวัดเทพนิมิตรนะครับบ้าน
เทพนิมิต
สถาน
หนองแซงสอยครับ
จ้ะ
บ้านหนองแซงสอยตำบลน้ำพล
คือสถาน
ที่สิบห้า
ครับ
ที่ที่จะบอก
แม่นครับ
อาจารย์ปล่อยแต่เช้าเลยป่ะครับ
อ่าขึ้นไปน่าจะประมาณสายๆแน่ครับเพราะว่าจะต้องออกจากอุดรขึ้นไปก็จะประมาณสายๆ
เป็น สิไปนอนเฝ้าอยู่พุ่นล่ะซั่นอาจารย์
จะไปนอนเฝ้า
ครับก็
โอ้
อยู่ใกล้ๆบ้านสิไปนอนเฝ้าเอา
สายๆสายๆอยู่พุ่นครับ
ครับ สายๆหน่อยนะครับ
ก็ฝากเอฟ ซี เอฟ ซี อ่าผู้ใดว่างก็วันที่สิบห้า
ค่ะ
ขึ้นไปอยู่พุ่นขึ้นไปเบิ่งอันนี้นำกันครับก็สิได้
วันที่สิบห้า
แม่นวันที่สิบห้าก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ครับขึ้นไปวัดเทพนิมิตรบ้านหนองแซงสอยครับอ่าตำบลน้ำพล แต่ว่าก็สิน่าสิให้อันเพิ่นเฮ็ดป้ายปักให้อยู่ดอก เพราะว่าขึ้นไปมันบ่มีป้าย
อืมครับแม่น
แม่นค่ะ
งงครับ
แม่น
มีหลาย
งงงง
ครับบ่ทันละมีป้าย
วัดสิบกว่าวัดครับผมที่ว่าผม
อืมโอ้
แม่นครับ
ขึ้นไป
ไปลางคนไปบ่ถึง
ก็คิดว่า แม่นครับก็สิคิดว่าจะให้ให้ไอ้เพิ่นเฮ็ดป้ายอ่าชี้บอกทางให้นะครับครับอันนี้ก็ฝาก
ครับ
เอฟ ซี ผู้ใดว่างขึ้นไปก็สิได้เห็นเห็นก่อนครับได้เห็นตัวเลข
อ่า
อ่า
ก่อน
คือสิงานหนักแต่พระอาจารย์มาเนี่ย
อืม
ครับ
สถานที่จอดรถไหม
หนัก
อ่า
แม่
บ่บ่มีหม้องสถานที่
พระ บ
ตัวเตี้ย
จอดรถ่เด้เนาะค่ะ
บ่บ่ห่วงสถานที่จอดรถคือพระอาจารย์ไว้เตรียมเตรียมไว้
สุกเลย
เตรียมแล้วนะคะ
แม่นครับเตรียมแล้ว
โอ้มันมีอยู่
ที่จอดรถหลาย
เตรียมเต็มที่
ครับเตรียม
ครับเต็ม
เด้
รถ
เขาเลยที่จอดรถ
เป็นเราครับ
เตรียมเต็มที่ครับเตรียมเต็มที่
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผู้ใด
ไป
แต่แต่ยามขึ้นยาม
ว่างก็ขึ้นไป
ชม
ลงก็ระวังเอา
ใกล้ๆก็ มามาชม
ค่ะ
มาอ่ามาชมวัด มาเบิ่งวัดครูบาอาจารย์ครับตอนนี้เพิ่นก็ยังขาดหลายอย่างเทถนนก็ยังขาดไฟฟ้าบ่มีไฟประปาบ่มีนะครับประปานี่คือใช้ใช้น้ำของไอ้ใช้น้ำจากเขานะฮะไฟฟ้าของพระอาจารย์ก็ใช้อ่าอ่าโซลาร์เซลล์กับปั่นไฟนะครับก็ถือว่ายังบ่ทันสัปปายะนะฮะก็ยังบ่ทันสะดวกสบายในการปฏิบัติอยู่ครับ ก็เลยขึ้นไปซอยเพิ่นตรงนั้นนะฮะก็อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มาร่วมสร้างร่วมสายบุญสายบารมีนำกันนะครับอันนี้
ครับอีกเที่ยนึงนะครับอาจารย์ครับเมื่อใดครับที่อาจารย์สิปล่อยตัวเลข
วันที่สิบห้า สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
เออรอบแล้ว
ครับปล่อยอยู่ที่วัดใดครับ
อาจจะเป็นช่วงสายๆเนนะครับ ช่วงสิประมาณอ่าน่าจะไม่เกิน สิบเอ็ด โมงนะครับน่าจะไม่เกิน
ครับ
สิบเอ็ด โมงที่วัดเทพนิมิตรนะฮะ
ครับ
บ้านหนองแซงสอยตำบลน้ำพลนะครับอำเภอหนองวัวซอครับ เอ้ยหนองวัวซอครับ
นั่นครับ
อ๋อสอบ
แม่น แม่นจังหวัดอุดรครับ
จังหวัดอุดรไว้เนาะ
แม่นครับ จังหวัดอุดรครับ อันนี้ก็
วันที่สิบห้านะคะ
วันที่สิบห้าครับ เพราะว่า
เลขนะคะ
คือคือมีในมีตัวเลขนะคือมีในดวงใจแล้วก็คือรอรอปล่อยนั้น คืออยากปล่อยปกติตามตามที่ครูบาอาจารย์บอกก็คือสิประมาณช่วงนั้น คือสิหลากว่าหมู่
ค่ะ
คือสิหลากว่าหมู่ลาลาแคนแคน
นะคะ
<laughs> ลาลาแคนแคนครับ
แต่มื้อนี้อาจารย์ไปไสมาก่อค่ะ
อ่ามื้อนี้บ่ครับมื้อนี้ไปเปิดอ่าไปเปิดบุญนะครับ ไปเปิดบุญที่วัดพระธาตุพนมนะครับก็คือจั่งที่เคยปรารภไปแล้วครับว่าไปโปรยเอามาอ่าสามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน
ครับสามร้อยล้าน
อืม
สามร้อยล้านย้าน เอฟ ซี บ่พอย้านบ่พอ
ย้านบ่ได้กันทุกคนเนาะค่ะ
แม่นครับย้านบ่พอเพราะว่างวดว่างหั้นนี่ผู้ละเล็กละน้อยไปก็เบิดครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เบิดแม่นเทิงไปขอปู่พิบูลไปขออ่าวัดสิริพรไปขอกุดแห่เบิดครับ
ค่ะ
เบิดครับวันนี้ก็เลยต้องมาขอทางใหญ่เพิ่นพี้ครับ สมบัติใหญ่ครับทีนี้เป็นคลังใหญ่คลังหลวงใหญ่ครับ
สามร้อยล้าน
ไปขอที่คลังใหญ่
อันนี้ แม่นครับ ขอที่เมืองหลวงคลังใหญ่เลยทีเนี้ยครับการอยากให้
จนรถทัวร์เลยเนาะค่ะได้ยินว่ารถทัวร์เลยเอามาหลายนะคะ
แม่น แม่นแม่นรถ
หนัก
แม่น
เออคนมา
สามร้อยล้าน
ครับสามร้อยล้านครับก็อยากให้ให้
หลาย
เอฟ ซี ได้ได้สุคนครับให้ เอฟ ซี ได้สุคนครับแต่ว่าก็ใจเย็นๆเพราะว่าถ้าปล่อยไปมื้อนี้ฮะอ่าก็บางที่ก็ยังอาจสิยังหาหม้องซื้อบ่ได้ ปล่อยไปเร็วหลายมันก็สิดัง
ค่ะ
ก็มีผลกระทบจั่งซี้นะครับอ่าก็คือจะให้
รอเอาพร้อมกันพุ่นละเนาะค่ะ
แม่นรอเอาพร้อมกันครับรอเอาพร้อมกัน
รอพร้อมกันบ่มีผู้พิเศษไปกว่ากันนะคะเมื่อ
แม่นบ่มีบ่มีผู้พิเศษครับบ่มีผู้ใดได้พิเศษครับ
ค่ะบ่มีผู้ใด
ยังยังบ่มีผู้ใดรู้ครับอ่ายังผู้ใดมีผู้ใดรู้
เอารอพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบห้า
อ่า รอพอ วันที่สิบห้าครับที่วัดเทพนิมิตรอ่าบ้านหนองแซงสอยตำบลน้ำพลครับอ่าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็ขึ้นไปครับขึ้นไปครับนั่นแหละขอขอบคุณทุกช่องนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทุกช่องครับที่เป็น
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สะพานบุญให้นะครับ